พลอยที่ถูกค้นพบที่เขตป่าสงวน นักธรณีวิทยาชาวอังกฤษแคมเบล อาร์ บริดได้ค้นพบพลอยชนิดหนึ่งในปี 1967 ที่เขตสงวนสัตว์ป่าซาโวในประเทศเคนยา ซึ่งต่อมาคุณคิลลี่แพลตจากบริษัท Tiffany & Co ได้ตั้งชื่อพลอยชนิดนี้ตามแหล่งที่ขุดค้นพบ นั่นคือเขตสงวนสัตว์ป่าซาโว โดยได้ตั้งชื่อว่า Tsavorite ครับ ซึ่งก็คือพลอย Tsavorite นั่นเอง Tsavorite ส่วนใหญ่จะพบในขนาดที่ค่อนข้างเล็ก เม็ดที่ขนาดเกิน 2.5 กะรัตจะถือว่าค่อนข้างหายากและมูลค่าสูง และนอกจากในเคนยาแล้ว ในปัจจุบัน Tsavorite ก็ยังถูกขุดพบในแทนซาเนียอีกด้วย ซึ่ง Tsavorite ที่ขุดพบส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว ซึ่งจะเป็นสีเขียวคนละเฉดกับมรกตครับ แต่ความพิเศษของ Tsavorite ก็คือ มีค่าดัชนีหักเหและการกระจายแสงที่สูงทำให้พลอยมีเฉดสีเขียวสวย และข้อดีอีกอย่างก็คือ เป็นพลอยสีเขียวในธรรมชาติที่หาเนื้อสะอาดได้ครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับมรกตพลอยมรกตจะหาเนื้อสะอาดได้ยากมากกว่าครับในธรรมชาติธาตุประกอบหลักของ Tsavorite ก็คือซิลิก้า วานาเดียม และโครเมียมออกไซด์ครับ ซึ่งเป็นธาตุที่ทำให้เกิดสีเขียวใน Tsavorite นั่นเอง ในเชิงประวัติศาสตร์พลอย Tsavorite เป็นพลอยที่เพิ่งถูกขุดค้นพบได้ไม่นานถ้าเทียบกับพลอยชนิดอื่นๆ แต่ Tsavorite ก็ยังถูกยอมรับและเป็นที่นิยม เพราะมีเฉดสีเขียวที่พิเศษและสวยงาม โดยยังได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันครับ และราคา Tsavorite ก็เริ่มสูงขึ้นมากเพราะเป็นที่นิยมครับ โดย Tsavorite ก็ยังถูกเลือกไปใช้ในงานจิวเวลรี่ของแบรนด์ระดับโลกต่างๆ อย่างเช่น Bulgari Jacob & Co แล้วก็ Van Cleef ครับ โดยมีความเชื่อว่า Tsavorite เป็นอัญมณีแห่งความเมตตา พลังชีวิต ความมั่งคั่ง ความแข็งแกร่ง และความเห็นอกเห็นใจครับ แล้วก็ยังเชื่อกันว่าผู้ที่สวมใส่จะค้นพบความงามในตนเองและผู้อื่น และสีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์แสดงถึงความเป็นธรรมชาติ ซึ่งสะท้อนถึงพลังแห่งธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์สุขภาพ และความสงบของจิตใจอีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Tsavorite ที่ผมเอามาฝากครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยครับ